เราไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้ให้น้องสาวนะคะ เป็นคนที่ บอกทุกท่านนะคะ ว่าที่นี่ที่ไหนเอ่ย
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือ RPM นะคะ ย่อมาจาก Royal Phuket Marina ค่ะ เป็นท่าจอดเรือยอชต์หรูนะคะ ก็มีตั้งแต่เรือ Luxury นะคะ Luxury Catamaran แล้วก็ Luxury Yacht นะคะ ไซส์ก็ตั้งแต่ เล็กกลางใหญ่ค่ะ จริงๆ แล้วท่านี้ก็จะมีระดับน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ เวลาลูกค้าจองเรือ แล้วก็ต้องออกจากท่าเรือนี้เนี่ยก็ต้องเช็คระดับน้ำนิดนึงค่ะ ที่นี่นอกจากมีจอดเรือยอชต์แล้วเนี่ยก็ยังมีวิลล่านะคะสำหรับให้เจ้าของเรือที่พอซื้อเรือแล้วเนี่ยอยากจะพักใกล้ชิดกับเรือตัวเองสามารถขึ้นลงได้สะดวกเวลาไปเกาะต่างๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีวิลล่าอยู่ด้านหลังหนึ่งคันนะคะ ก็ราคาขายเนี่ย ทั้งตกแต่งแล้วและไม่ตกแต่งก็เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ล้านขึ้นไปนะคะ ก็แล้วแต่ขนาดอีกทีหนึ่งต้องมาดู ต้องมาดูแต่ละหลังขนาดไหนอะไรยังไงอะนะคะ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่ามีเรือจอดอยู่เยอะแยะมากมายนะคะเอ่อที่ภูเก็ตเนี่ยก็มี ท่าจอดเรือยอชต์หลายท่าเลย อย่างที่เราเห็นเนี่ยก็หลายลำชมบรรจุลงไว้ในเว็บไซต์ของตัวเองหมดแล้ว แล้วก็ในอนาคตชมก็กำลังทำ business plan เพื่อที่จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับจองเรือยอชต์โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มตลาด high-end นะคะ กลุ่มลูกค้าที่หลงไหลเรือยอชต์หลงไหลการท่องเที่ยวทางทะเล เราก็สามารถเอ่อเราก็ plan ที่จะให้บริการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะ ก็แอปพลิเคชันที่เราจะตั้งชื่อแพลตฟอร์มตัวนี้ก็จะชื่อว่า Lovely Ocean ค่ะ แต่แต่เว็บไซต์ปัจจุบันตอนนี้ก็คือ
ครับ
Tour Planet นะคะ ไปจองกันในนั้นพลางๆก่อน เดี๋ยวพาไปชมแบบใกล้ชิดด้านล่าง
ตามเราไปนะคะ ตามน้องสาวน้องชมพู่อารยาแอดภูเก็ตนะคะ เพื่อนตั้งฉายาให้นะคะ เพราะนางอ่ะสวยเลิศนะคะ เป็นนักธุรกิจสาว ไฟแรงค่ะ
แรงไหมเลยดำอีก
<laughs> มาอุดหนุนกันนะคะ ถ้าใครต้องการเรือนะคะ ราคาพูดคุยกันได้ค่ะ
ที่เรามองไกลๆดูเหมือนลำเล็กเนาะแต่พอมา
ใช่ นี่คือมาเรามาดูใกล้ๆเลยนะคะ ใกล้ๆนะคะ ว่ามีปลาด้วย ว้าย ปลาทะเลเหรอเนี่ย น้องชม
ใช่
โอ้ดูสิ ดูสิ ดูสิ ทุกคนเห็นปลานั่นไหม ปลากับปลา นี่คือน้ำทะเลนะคะ นี่คือน้ำทะเลนะ นี่สดๆกันเลยค่ะ ทุกคนเห็นเหมือนเราไหม นี่คือน้ำทะเลนะคะ ไป เรายังหลงปลาอยู่
น้ำทะเลที่ท่าเรือ
โอ้โห นี่เรือ
จะบอกว่ากลิ่นน้ำมันอ่ะค่อนข้างจะแรงปลาแถวนี้เขาอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีสักหน่อย
อืม
เท่าไหร่
ไม่ควรจะบริโภคนะคะ
ไม่ควรบริโภค ปล่อยเป็นไปตามนี้
ใช่ ไม่ควรจะจับมันมากินนะคะ เมื่อเรามาอยู่ข้างล่าง <chuckles>
เราจะเห็นความใหญ่โต อลังการ
โอ้
อย่างลำนี้ก็คือเป็น private yacht นะคะ ก็คือเจ้าของเนี่ยซื้อเพื่อใช้บริการส่วนตัวไม่ได้ให้บริการเช่า ล่องไปเที่ยวแบบนั้นนะคะ เพราะว่า เจ้าของเขาไม่ต้องการ ที่จะ ให้ ลูกค้ามา เพราะว่าไว้ใช้ส่วนตัว
ค่ะ เป็นเรือที่ อ่า เป็นเจ้าของอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขารวยอยู่แล้ว เขาไม่ต้องการให้เรือเขาต้องแบบว่าอะไรอย่างงี้ ไม่ต้องการ อืม เอาไว้ใช้ดี เอาไว้ใช้ส่วนตัวค่ะ private ใช่
เป็น private use อย่างนี้
คือรวยจริงอะค่ะ รวยจริง รวยไม่จริงทำไม่ได้นะคะ มันใหญ่สูงใหญ่มาก เท่ากับตึกเลยนะชมพู่เนาะ เท่ากับตึกสองชั้นเลยอะ
ใช่
เราไปชมกันยาวๆเลยนะคะ เรา Exclusive มากๆ เราได้ลงมาข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะวิลล่าที่พูดนะคะ ที่คนที่มีเรือยอชต์เท่านั้นที่มาซื้อนะคะ เหมือนที่น้องชมบอกว่า สามสิบ ล้านอัพนะคะ
ก็คือ ที่ที่ไม่ใช่เจ้าของเรือก็มีแต่ว่าต้องมีตังค์
อืม แต่ส่วน เออ คนที่อยากชมแบบชมเรือยอชต์อะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม
ชอบบรรยากาศชอบวิลล่าอะไรอย่างนี้
อันนี้คือไลฟ์สดๆเลยนะคะ
ให้ดูชื่อเรือลำนี้นะคะ ชื่อเรือลำนี้คือรังน้อย อ่าฮะเป็นชื่อที่มาจากชื่อเกาะ เพราะว่าเจ้าของเรือนี้เป็นเจ้าของเกาะรังน้อยเช่นกัน
อืม
ค่ะเขามีเกาะส่วนตัวก็มีวิลล่าที่นั่นด้วยถ้าหากว่าท่านใดสนใจที่จะไปพักแบบเกาะส่วนตัววิลล่าอารมณ์แบบ private private แล้วก็ natural มากๆ สามารถ contact ที่นี่ได้เลยค่ะ รังน้อย
เกาะรังน้อย
เราให้ดูคร่าวๆนะคะ
ทุกเรือนะคะ จะต้องมีเรือแบบว่าสำหรับเกิดเหตุฉุกเฉินเนาะ น้องชมพู่นะ เห็นไหมมีเรือลำเล็กไว้รอ นั่นคือความปลอดภัยนะ สุดยอดนะคะ ทุกคน มาเที่ยวกันได้นะคะ ทำไมมีธงชาติประเทศนั้นประเทศนี้นะคะ น้องชม
อ่าเป็นการจดทะเบียนอย่างเช่น
อ๋อ
ส่วนมากเลยนะ จะจดทะเบียนที่ลังกาวี เพราะว่ามันใกล้เมืองไทย
ลังกา อืม
เพราะว่าถ้าหากว่าจดทะเบียนในเมืองไทยจะมีขั้นตอนมีค่าใช้จ่าย ที่เพิ่มเข้ามาอ่าฮะถ้าจดทะเบียนในไทยก็จะมีธงไทยแบบนี้ แต่ถ้าจดทะเบียนที่มาเลเซียก็เป็นแค่ธงมาเลเซีย
อืม
อือหือ
โอเค ได้ความรู้กันทั่วหน้านะครับ
ใช่อย่างตรงนู้นเราจะเห็นว่าเป็นธงชาติอังกฤษก็เรือก็มาจากอังกฤษ
อืม แปลว่าเขาต้องล่องมาเหรอ ล่องมาเที่ยวที่นี่เลยเหรอ
ล่องมาเที่ยวด้วยล่องมาทำธุรกิจด้วย
แล้วมาจอดอย่างนี้เลย อืม
แล้วถ้าหากว่าเขาจะจอดยาวๆที่นี่ก็ต้องจดทะเบียนไทย ถ้าไม่จดเขาต้องล่องเรือกลับไปแล้วมาใหม่
อืม อืม อ๋อเหมือน
เหมือนเหมือนวีซ่าคนเลย
อือหือ นี่เรามาชมแบบใกล้ ๆ แบบสัมผัสเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้นัดเอ่อไม่ได้นัดเรือ ถ้านัดเรือเนี่ย สามารถเข้าไปชมข้างในได้ก็อาจจะเป็นคลิปหลัง
อื้อฮือ
อ่าฮะแล้วเราก็สามารถไป inspection ได้ในนามในนามบริษัท ก็อาจจะเป็นโอกาสหน้า แต่วันนี้เราให้ดูคร่าวๆ จะได้เห็นหลายๆลำ
ค่ะเดี๋ยวจะเห็นใน อ่า คลิปของลิเดียนะคะ ที่มาเที่ยวเยี่ยมน้องสาวที่ภูเก็ตนะคะ โอ้โฮ ลำนี้ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยอะ
หลายๆลำชม ให้บริการดูแลแล้วก็รับจองได้ค่ะ ถ้าหากว่าอยากได้ดีลราคาพิเศษติดต่อ บอกว่ามาจากพี่ลีเดีย ชมก็จะให้ offer ราคาพิเศษให้ได้ คุยกันได้หมดเลยลดแลกแจกแถม
อื้อฮือ อื้อฮือ
บริการพิเศษ ห้า ดาว หก ดาว เจ็ด ดาวทำได้ให้ได้หมดค่ะ
ค่ะ อะ เขาเรียกว่า ข ต้องการแบบไหนนะคะ บัดเจตของคุณมีเท่าไรนะคะก็คือ
ใช่ ใช่ ทำให้ได้ตาม budget เลย
คุยกันได้ ใช่
เพราะว่าไม่ไม่ได้มีแต่เรือลำใหญ่ ๆ ขนาดนี้เท่านั้น เราก็มีทั้ง
ขอ
ขนาดกลางด้วย
ขอเดินทะลุได้ไหม?
ได้
อือฮึ
ก็มีขนาดถ้ากัปตันอยู่อ่ะ ชมขอขึ้นไปดูได้ในนามบริษัท แต่เนี้ยไม่ได้นัด
นะคะ เรามาแบบว่าไม่ได้นัดหมายเลยนะคะ นี่คือ โอ้โฮ ค่อนข้างมั่นคงแข็งแรงมากเลยนะที่นี่เขาทำเนาะ
อืม ใช
อื้อ่ฮือ นะคะ อันนี้คือเสาที่เขาต้องฝังลงไปลึกมากเลยเนี่ย
อือหือ
เพื่อที่จะให้เรือไม่แกว่งนะคะ ได้จอดเนาะ
อืม อันนี้ก็จะเป็นโป๊ะที่แบบเลื่อนขึ้นลงตามน้ำขึ้นน้ำลง
วางสมอ อืม แข็งแรงมากเดินไม่สะเทือนเลยอะ
ใช่
โอ้
คือมันจะเชื่อมกันทั้งแผงไปเลย
โอ้เสียงก๊าก ดูสิคะวิลล่าของเขาก็สวยนะ ดูสิมีต้น ต้นไม้ สวยค่ะ เอาเงินมานะคะ สัก ห้าสิบ ล้านนะคะที่นี่ รับรองคุณได้เป็นผู้ครอบครองแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรือนะคะ เป็นแค่วิลล่านะคะ ที่พักอาศัย
ถ้าอยากชมวิลล่าก็ติดต่อชมได้นะคะพามาดูเพราะว่ามีรุ่นพี่ของชมที่เขาทำดูแลอยู่ในนี้ที่เขาซื้อมาแล้วก็ renovate พร้อมขายแค่ walk in ถือกระเป๋ามาหนึ่งใบเข้าอยู่ได้เลย
อืม ติดต่อมาได้เลยนะคะ
อย่างลำนี้เนี่ยก็ให้บริการทั้ง ทั้ง charter ล่องไปเที่ยวเช่ารายวันแล้วก็ขายด้วยตอนนี้เขาประกาศขายอยู่
อืม
ชมก็หา
อยู่ที่ราคาประมาณ
ราคาขายใช่ไหม
ค่ะ
ไหนนะ
คร่าว ๆ
คร่าวๆเขาขายอยู่ สามสิบล้าน
อืม นะคะ ก็ใครแบบว่าอยากได้เรือไว้ครอบครองสักลำนะคะ ก็จัดไปค่ะ ติดต่อน้องชมได้เช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ เรื่องราคาก็สามารถดีลสามารถ คุยกันได้ว่าต้องการอะไรแบบไหน
นี่เรามาชมแบบว่าแบบสัมผัสเรือได้จริง ๆ เลยนะคะเนี่ย สัมผัสได้จริง ๆ เลยนะคะ
วันนี้วันอาทิตย์เอ่อคนขับเรือก็ส่วนมากจะหยุดงานกัน <laughs> ไม่มีคนอยู่เฝ้า
<laughs> เรา พอดีเป็นทางผ่านของเรานะคะเราก็จะไปเที่ยวเมืองนะคะ
อืม อืม เห็นลำใหญ่ ๆ อย่างนี้นะ
Yeah.
แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็น luxury พี่เดียมาดูไป
ค่ะ
ด้วยความที่มันเห็นว่าลำใหญ่ดูเหมือนใส่ได้ร้อยคน
อุ๊ย
แต่เพราะว่า luxury yacht มันก็จดทะเบียนแค่สิบคน
อืม
อ่าฮะ
ใช่
แล้วก็
นั่งได้แค่สิบ คนเองอะ
luxury yacht หลาย ๆ ลำ ไม่ใช่ว่าจะไปยี่สิบคนได้ คือเขาจะคัดลูกค้าด้วยอ่าฮะ
เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าแบบมาที่
ใช่ค่ะ
หนึ่ง เลยนะคะ
ใช่ค่ะเราก็ต้องคุยกันกับเจ้าของเรือด้วยทุกลำเลยว่า
ความปลอดภัย
อ่า เขาต้องการลูกค้าแบบไหนแบบจำนวนเท่าไหร่ที่เขารับได้รับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
คือสวยจริงอะ สวยมาก คือไม่เคยนะคะ ลิเดียไม่เคยมาสัมผัสแบบใกล้ ๆ อย่างเงี้ย ว้าว ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อมาเลยค่ะนะคะ ที่น้องสาวที่ไหนคะ?
อ่าติดต่อชมพู่โดยตรง หรือเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวร์แพลเน็ต ดอท คลับ ค่ะ
Yeah นะคะ
ส่วนในอนาคตแพลตฟอร์มจะชื่อว่า Lovely Ocean สำหรับเรือยอชต์โดยเฉพาะ
ค่ะ โอเค ถ้างั้นบ๊ายบายกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบายนะคะ น้องชมพู่ น้องสาวของลิเดียนะคะ อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ น้องชมพู่อารยา at ภูเก็ตนะคะ ก็ตามนั้นเลยค่ะที่น้องชมบอกนะคะ เพราะว่าอะไร พี่เดียจะไปถ่าย TikTok ต่อ <laughs> นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เรามาชมแบบว่าสัมผัสเลยนะคะ ดูมือของลิเดียนะคะ
สัมผัส
สัมผัสจริง
สัมผัสจริงๆ
ๆ สัมผัสจริง ๆ นะคะ เนี่ย คือแบบจริงของจริงที่แท้ทรูเลยนะคะเนี่ย นี่หน้าต่างแบบว่า
อืม อืม
โอ้ยสวยมากแต่ละลำสวยจริง
เดี๋ยวคลิป
ๆ นะ
อืมเดี๋ยวคลิปน่าจะเชิญพี่เดียไปชมข้างใน
สวย Yeah สวยมาก แค่นี้ก็ thank you very much นะคะ
อืม
thank you ขอบคุณน้องชมพู่มาก ๆ เลยนะคะ สวยมาก ๆ นี่เป็นแบบคือ exclusive จริง ๆ นะคะ ที่คุณจะได้เข้ามานี้ เพราะว่าน้องเขาอ่ามี contact กับที่นี่อยู่แล้วนะคะ
ใช่
ถ้างั้นไม่ได้เข้านะคะ นี่คือพาเพื่อนๆ เจาะลึกถึงเรือยอชต์มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ที่ในนี้นะคะก็อ่าเข้าไปอยู่ในบริษัทของน้องชมแล้วเช่นกันนะคะ
ใช
ที่ทุกคนอยากได้ลำไหนคะ
่
ดูเล็งๆไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในเว็บไซต์ของน้องชมก็ได้นะคะ กันเองค่ะนะคะ บ๊ายบาย